บริษัท Hoyt นะครับเป็นบริษัทผลิตธนูที่ประสบความสำเร็จที่สุดบริษัทหนึ่ง ผลิตธนูมาแล้ว 83 ปีนะครับ แล้วก็ธนูของ Hoyt เนี่ย เรียกได้ว่ายึดครอง ชัยชนะในการแข่งขันทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับ ประเทศระดับภูมิภาคจนกระทั่งถึงระดับโลกโอลิมปิก นะครับ ธนูคันนี้นะครับ Hoyt Charger เป็นธนู compound หรือธนูทดกำลังระดับกลาง ที่ราคาไม่แรงนักนะครับทุกคนสามารถจะหาซื้อได้ เรียกว่าเป็นคันเริ่มต้น นะครับ compound ที่ดีมากคันหนึ่งนะครับ เป็นคันที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ แต่ว่า ยิงนิ่มยิงดี ตามชื่อเสียงของ Hoyt เลยละครับ ลองมาดูกันว่า แพ็กเกจของ Charger ตัวนี้ จากโรงงานนะครับเป็นแพ็กเกจมาจากโรงงาน มีอะไรมาบ้างนะครับ หนึ่งก็คือคัน Charger นะครับ ซึ่งเป็นคันสั้นความยาวประมาณ 32 นิ้วนะครับ ศูนย์ฟิวส์3 pin นะครับเป็นศูนย์ fiber optic ที่ให้ความสว่างสูงมากนะครับ rest นะครับ ของ Trophy Ridge นะครับเป็น rest แบบบิสกิตซึ่ง พอเราใส่ลูกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าลูกจะไม่หล่นไปไหน นะครับคันจะยิงในมุมไหนก็แล้วแต่จะตีลังกายิงหรือมือใหม่ที่ดึงธนูไม่ค่อยไหวก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกธนูจะตกจาก rest วางลูกนะครับ มี stabilizer สั้นของฟิวส์นะครับที่ ทำออกแบบไว้ซับแรงสั่นสะเทือนซึ่งจริงๆแล้วคันนี้แทบจะไม่มีแรงสั่นสะเทือนอยู่แล้วนะครับ มีสลิงรัดข้อมือนะครับ ทำให้เราสามารถจะยิงธนูได้โดยไม่ต้อง กำ grip นะครับแล้วก็ธนูก็ไม่หลุดจากมือหลังจากที่เรายิงไป มี quiver นะครับ เป็น quiver ที่ใส่ลูกธนูได้4ลูกนะครับ แล้วก็สามารถถอดได้อย่างรวดเร็ว นะครับ แขวนไว้หรือถ้าเราไม่ได้พกพาไปก็วางไว้ได้ เมื่อถึงที่อยากจะใส่ลูกธนูก็ ล็อกติดไป เป็นธนูที่คล่องตัวมาก เดี๋ยวเรามายิงกันครับว่า เป็นยังไง
แพ็กเกจของ archerythai จะมีลูกมาด้วย 6 ลูก แล้วก็ หมวกของ Hoyt Camouflage แล้วก็ release ของ Cobra release ตัวนี้ผมชอบมาก ค่อนข้างจะใช้งานง่าย เดี๋ยวมาลองยิงกันดู